ข้อคิดดีๆนำมาเล่าสวัสดีค่ะ ไม่ใช่ทุกเหตุการณ์ร้าย จะเป็นเหตุการณ์ร้ายเสมอไปนะคะ ถ้าเรามีพระเจ้า พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งร้ายให้กลายเป็นสิ่งดีได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น สงสัยไหมคะ ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า แต่พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงทำได้ เมื่อเราเจอสถานการณ์ใดก็ตาม อาจจะรู้สึกไม่ดี เป็นเหตุการณ์มองแล้วร้าย เราเลือกได้ว่าเราจะมีทัศนคติแบบไหน เราจะเชื่อและวางใจในพระเจ้า ว่าพระองค์มีแผนการดีสำหรับชีวิตของเราหรือไม่ หรือคิดว่าเหตุการณ์นี้แย่แล้ว ชีวิตเราพังทลายแล้ว ถ้าเราไม่มีพระเจ้า เราสู้ด้วยกำลังของเราก็อาจจะแย่จริงๆค่ะ เพราะเราจำกัด แต่ถ้าเรามีพระเจ้า เราต่อสู้ด้วยกำลังของพระเจ้า สถานการณ์ที่เราหรือใครๆก็มองว่าเป็นเรื่องเลวร้าย จะกลับกลายเป็นสิ่งดี วันนี้ขอหยิบยกเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ตอนจบสวยงามมากมาเล่าให้ฟังนะคะ ท่านเกิดในครอบครัวใหญ่ ท่านเป็นลูกคนที่ สิบเอ็ด จากพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน พ่อรักมาก สมัยเด็กท่านเป็นคนที่มักจะนำความผิดของพี่ๆไปบอกกับพ่อ พี่ๆจึงไม่ค่อยชอบและอิจฉา เพราะว่าท่านเป็นลูกรัก ท่านเติบโตเป็นหนุ่มขึ้น มีอายุได้ สิบเจ็ด ปี ก็ออกไปช่วยงาน พี่ๆในการเลี้ยงสัตว์ พวกพี่ก็เลยคิดจะฆ่าท่าน แต่มีพี่ชายคนหนึ่งผู้ช่วยชีวิตท่านไว้ พี่คนอื่นๆจึงนำท่านไปขายให้เป็นทาส เพื่อไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง แล้วพี่ๆก็วางแผน เอาเสื้อผ้าไปจุ่มในเลือดแกะ และนำไปบอกพ่อว่าท่านได้ตายแล้ว เมื่อท่านถูกขายไปเป็นทาส ในบ้านของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ของกษัตริย์อีกประเทศหนึ่ง ท่านทำงานอย่างตั้งใจอย่างซื่อสัตย์ นายจึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ดูแลงานในบ้าน และมอบทรัพย์สินของทั้งหมดให้ท่านดูแล ท่านเองไม่เคยคิดจะหยิบหรือลักขโมยสมบัติของนายเลย ตั้งใจทำงานในฐานะทาสอย่างดีที่สุด ท่านเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดี ภรรยาของนายจึงมองแล้วเกิดเสน่หา เมื่อไม่มีใครอยู่บ้าน นางจึงชวนให้ท่าน ซึ่งเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีมาร่วมหลับนอนด้วยกับนาง แต่ท่านก็พยายามหลีกเลี่ยง จนมีอยู่วันหนึ่ง นางคว้าเสื้อของท่านไว้ และแจ้งให้สามี คือนายเจ้าของบ้านนั้นว่า ชายหนุ่มคนนี้ปลุกปล้ำนาง นายผู้ชายจึงเอาท่านไปจำคุกหลวง แต่ท่านเป็นคนเชื่อในพระเจ้า และพระเจ้าก็อยู่กับท่านเสมอ เมื่อท่านอยู่ในคุกก็เป็นนักโทษที่ดี ทำให้พัสดีแม่ตา มอบนักโทษทั้งปวงที่อยู่ในเรือนจำให้อยู่ในความดูแลของท่าน มีอยู่วันหนึ่ง หัวหน้าพนักงานน้ำองุ่น และหัวหน้าพนักงานขนมปังของกษัตริย์ทำผิด และถูกส่งมาอยู่ในคุกหลวง ท่านได้รับคำสั่งให้ดูแลหัวหน้าพนักงานทั้งสองท่านนี้ด้วย หัวหน้าทั้งสองได้ฝันคนละเรื่องคนละความหมาย ก็ไม่มีใครที่จะแก้ความฝันให้ได้ ท่านจึงแก้ความฝันให้ โดยหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่น ซึ่งท่านก็แก้ความฝันได้ว่า กษัตริย์ยกตำแหน่งคืนให้แก่หัวหน้าพนักงาน น้ำองุ่นภายในสามวัน ความฝันของหัวหน้าพนักงานขนม ท่านก็แก้ความฝันว่า ภายในสามวัน หัวหน้าพนักงานขนมจะถูกประหาร และนำร่างไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ให้นกกากิน พอครบสามวัน หัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นได้รับการอภัยโทษ และรับตำแหน่งคืน ส่วนหัวหน้าพนักงานขนมก็ถูกประหารชีวิต ท่านได้อ้อนวอนต่อหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่น ให้ทูลกษัตริย์แทนท่านด้วย ซึ่งได้รับการตกลง จากเหตุการณ์นั้นเวลาผ่านไปสองปี ท่านก็ยังคงอยู่ในคุก กษัตริย์ได้ฝันสองเรื่องที่แตกต่างกัน และได้เรียกโหรและปราชญ์ทั้งปวงมาเฝ้าก็ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ความฝันได้เลย หัวหน้าน้ำองุ่นจึงบอกกษัตริย์ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งติดคุกทำนายฝันได้ เมื่อท่านได้ฟังความฝันจึงบอกว่าประเทศนี้จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ทั่วประเทศเจ็ดปี หลังจากนั้นจะเกิดการดานอาหารใหญ่เป็นเวลาเจ็ดปี จนประชาชนลืมความอุดมสมบูรณ์ในเจ็ดปีแรกหมดสิ้น และเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ ท่านจึงแนะนำให้กษัตริย์หาคนที่มีปัญญาและเป็นคนดี มาเป็นอัครมหาเสนาบดี เพื่อเก็บผลผลิตในตลอดเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อใช้ในเจ็ดปีที่กันดาร กษัตริย์จึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี สำเร็จราชการแทนกษัตริย์ ในการปกครองประเทศนี้ตั้งแต่นั้นมา ประเทศที่พ่อและพี่ๆของท่านอยู่ ก็เกิดกันดารอาหารอย่างหนัก พ่อจึงได้ส่งพี่ๆของท่านให้มาติดต่อขอซื้ออาหารจากประเทศนี้ ท่านจึงได้เจอกับพี่ชายที่ขายท่านเป็นทาส และได้เจอกับพ่อและน้องชาย และท่านก็ให้อภัยพี่ชาย และได้ช่วยเหลือครอบครัวของท่านจากการกันดารอาหารครั้งนี้ด้วย และท่านนายกรัฐมนตรีได้อาศัยอยู่ในประเทศนี้อย่างมีเกียรติ จนวาระสุดท้ายท่านชื่อว่าโยเซฟ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในพระคัมภีร์ปฐมกาลค่ะ สิ่งสำคัญที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่สิ่งดี แม้ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่จุดจบสวยงาม มีด้วยกันอยู่ห้าข้อค่ะ หนึ่ง ยึดพระเจ้าให้มั่นในทุกสถานการณ์ เพราะบางครั้งสถานการณ์ที่ดูเหมือนร้าย ก็เพื่อฝึกฝนเราให้เข้มแข็ง อดทน เมื่อเราผ่านได้เราจะได้สิ่งดี สอง ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ สาม อย่าโลภ แต่จงซื่อสัตย์ แม้สถานการณ์นั้นจะเอื้อให้เราไม่ซื่อสัตย์ก็ตาม สี่ วางใจพระเจ้า ซื่อสัตย์และทำความดี ห้า จะมีช่วงเวลาของการอดทนรอคอย ให้เราอดทนรอคอยด้วยความหวังใจในพระเจ้า ว่าเราอยู่ในแผนการดีของพระเจ้า เพื่อชีวิตที่ดีของเรา ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ กล่าวว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธามพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์นะคะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอกับวิกฤตในชีวิต หรือเหตุการณ์ร้ายๆนั้น เมื่อเรามีพระเจ้า พระเจ้าจะอยู่กับเราไม่ต้องกลัว และพระองค์จะปลอบโยนเรา เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ เพียงให้เราเข้าไปลี้ภัยในพระองค์ พระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเราในยามยากลำบากนั้น ไม่ใช่เราทำด้วยตัวเอง เพราะเราอาจจะหมดพลังได้ แต่พระเจ้าจะช่วยเราค่ะ ช่อง SSK Channel ข้อคิดดีๆนำมาเล่า ไม่ว่าคุณจะเจอกับสิ่งร้ายๆอะไร มอบความวิตกกังวลนั้นให้กับพระเจ้า และเดินวันต่อวันไปกับพระองค์ด้วยความไว้วางใจ พระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นสิ่งดี ถ้าเนื้อหานี้ดีนะคะ ช่วยกดแชร์ออกไปให้คนอื่นได้ฟังด้วย และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อทำให้ YouTube เขารู้ว่าคุณชอบฟังข้อคิดดีๆนำมาเล่า และคุณเป็นคนชอบพัฒนาตัวเอง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ